ล่าสุดค่ะ YG ก็ปล่อยคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆนะคะ รอบนี้เป็นน้องชิกิต้ามาเล่น challenge อะไรคะเนี่ย Psycho Attitude น้องก็คือมาทำท่าเศร้าสลับหน้าเอ็นดู แล้วก็หน้าทะเลนนะคะเนี่ย ใครจะกลัวน่ารักเกินไปหมุย ล่าสุดมาต่อกันที่โมเมนต์ของน้องแพรค่ะสำหรับ challenge Psycho นะคะ ล่าสุดน้องแพรมาเต้น challenge กับพี่รุกะน่ารักน่าชังมากๆ มาด้วยชุดแดงแรงฤทธิ์นั่นเองนะ แล้วก็ล่าสุดมีรูปภาพของน้องแพรน้องอาสะแล้วก็น้องโรร่านะคะ อันนี้ก็คือเป็นชุดที่ตอนเดินทางไปที่ญี่ปุ่น ชุดสนามบินนั่นเองค่ะ น้องๆไปเยี่ยม POP UP ด้วย สวยน่ารักกันมากๆเลยค่ะ แล้วก็สำหรับรายการ Bus Rhythm O2 นะคะ น่ารักมาก อันนี้เป็นโมเมนต์ที่เบมอนเซ็นลายเซ็นน้องชีก็ตั้งใจจ้องมากๆ แต่ละคนคือตั้งใจนะคะ พี่ก้าอย่างตั้งใจส่วนริต้าพริตาเป็นคนตลกค่ะ ยิ้มกรุ้มกริ่มให้กล้องอยู่อย่างเดียว ซึ่งมีคำแปลนะคะ ตอนที่น้องแพรพูด 5 ภาษาเนาะญี่ปุ่นน้องบอกว่าสวัสดีค่ะทุกคนหนูดิดิจังค่ะ แล้วก็มีภาษาอังกฤษบอกว่าศัพท์ญี่ปุ่นที่หนูเพิ่งได้เรียนคือโมฟุโมฟุแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นน้องบอกตอนอยู่ที่ญี่ปุ่น ถ้ามีเวลาหนูอยากไปเที่ยวฮอกไกโดค่ะ ต่อมาค่ะผู้ภาษาสเปนบอกว่าและสุดท้ายทุกวันนี้หนูชอบกินยากินิกุและเมปุระกุ้งมากๆ โอ้โหแล้วก็ภาษาไทยน้องบอกดีใจมากที่ได้มาออกรายการนี้ แล้วก็หวังว่าจะเป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะป้าดพริตาก็คือไปเลย 5 ภาษาค่ะนั่งยิ้มกว้างแม่แม่แฟนคลับได้เห็นก็ปลื้มหนักมาก น้องเก่งมากๆนะคะ ก็เลยนำโมเมนต์เล็กๆน้อยๆมาฝากค่ะทุกคนเป็นคำแปลน้องพูดประมาณนี้แหละทั้ง 5 ภาษานะคะเลิศมาก แล้วก็ที่น้องๆนะคะมีการกินโมจิในรายการ Bus Rhythm O2 นะคะน่ารักมาก เด็กๆคือน่าจะอร่อยกันนะคะ เป็นโมจิเหมือนกับรูปสตรอเบอรี่เต้าชีนี่ก็คืออ้าปากค้างกันเลยค่ะ น้องน่าจะชอบมากๆใช่ไหมเต้าชีของเราอร่อยทุกอย่างซึ่งวันนี้ก็จะมีแฟนคอนที่ญี่ปุ่นอีกแล้วเป็นกำลังใจให้นะเบมอนนะ